สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เพียรพามารีวิวที่ติดตาทุเรียนฝากยอดทุเรียนไว้เนาะจ้ะเนาะว่ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ยอดทุเรียนที่มาฝากไว้ครบ25วันแล้วสิติดดีบ่เนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นผลจังใดเนาะจ้ะเนาะ จ้าถ้ามักคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรในเด้อจ้าเด้อ จ้า ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้าก็เป็น ทุเรียนที่เฮาได้ติดตากันไว้มื้อนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะให้ไปเบิ่งก่อนที่จะแกะตาออกเนาะแกะผ้าพันออกไว้เนาะจ้ะเนาะ แกะผ้าพันออกโอ้ยขออภัยบอกผิดบอกถูกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ แกะออกเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็ครบ25วันแล้วจ้ะ แกะออกเลยจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันจะติดดีบ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เพื่อพี่น้องท่านใดที่สนใจจะเอาไปทำตามเนาะจ้ะเนาะ ลืมเอามีดเขามาแม่พี่น้อง กับศีซ่าแน่จักน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ยุ่งก็หลายได้พี่น้อง ติดกับป่ายางเนาะจ้ะเนาะ มารอเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าสิติดดีขนาดใดเนาะจ้ะพี่น้อง มันติดแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเป็นตาที่ว่าเฮาพามาฝากไว้เนาะจ้ะพี่น้อง สัตว์บ่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่คือติดแล้วเนาะจ้ะเนาะ พอแกะผ่าพันออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิมาตัดลำต้นมัน เหมือนต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ เหมือนต้นข้างๆนี่จ้ะ เนี่ยเขาก็สิมาตัดบงนี้ออกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้ปุ๋ย ให้อาหารไปเลี้ยงตาตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยไปเลี้ยงตาตัวนี้จ้ะเพื่อจะได้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเหมือนตาอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ฝากไว้คือกันจ้ะ เขาเอิ่นการเสียบยอดเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้มารีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า ว่าที่มาฝากไว้ มื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่น้องคนใดที่ว่าได้ติดตามคลิปมาแต่ต้นเนาะจ้ะเนาะก็สิได้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่าอันการติดตาการฝากยอดเนาะจ้ะเนาะ ฝากยอดทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ มันก็ติดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ จ้าคันพี่น้องท่านใดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสนใจการติด ยอดทุเรียนติดตาทุเรียน หรือว่าการสนใจการอันฝากยอด เสียบยอดเนาะจ้ะเนาะเสียบยอดทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ ก็ย้อนไปเบิ่งคลิป ก่อนๆเนี่ยเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ทุเรียนนี่ก็เป็นทุเรียนที่ติดตาเนาะจ้ะเนาะต้นมันก็สิสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงกว่าทุเรียนพันธุ์ทั่วไป เอาตา ทุเรียนหมอนทองมาติดเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ปลูกไว้นี่คือทุเรียนเม็ดเนาะจ้ะเนาะ ทุเรียนเม็ด ทุเรียนเม็ดก็สิมีแต่เม็ดละจ้ะ มันบ่ค่อยมีเนื้อเนาะ พอเอายอดหรือว่าเอาตา ทุเรียนหมอนทองมาเสียบไว้มันก็จะกลายเป็นทุเรียนพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ จ้าถ้ามักคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า